สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับสำนักงานข่าวหัวหอมซาวนะครับสำนักงานข่าวทัวร์ลงหอมหัวใหญ่นะครับ สำนักงานข่าวทัวร์ลงที่สุดแห่งประเทศไทยนะครับ ยิ่งกว่าพศเพื่อนสาวพึ่งจึ้งมากนะครับ วันนี้เราจะมาสอบถามน้องๆที่มาทำกิจกรรมร่วมกับปปชในวันนี้นะครับ ซึ่งน้องๆมาจากหลายสถานศึกษามากนะครับ ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆกันเลย
ชื่อธนวรรณพลสาลีชื่อเล่นชื่อปุ๋มปิ่มค่ะ วันนี้มาร่วมกิจกรรมของสำนักงานปปชค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกนกวรรณราชดานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ากี้ค่ะ
กี้นะครับผมวันนี้เขาให้มาทำอะไรเอ่ยรู้หรือเปล่า
วันนี้มาเข้าร่วมกิจกรรมของของสำนักงานปปชค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับมาจากที่ไหนกันครับผม
เอ่อมาจากโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ค่ะ
เลย นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นเห็นหน้าที่กับทีมงานปปช ลงไปชี้หลุมถนนลงไปดูไปวัดถนน เพราะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่แจ้งมาว่าอันเนี้ยเพิ่งทำได้เดือนเดียวพังแล้ว
ไม่กระเตื้องขึ้นเลยแต่อย่างนั้นก็ตามเนี่ย เราในส่วนของกลุ่มเยาวชนก็ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ว่าอันไหนที่ยังเป็นปัญหากันอยู่ที่เราจะต้องสอดส่อง รายละเอียดเดี๋ยวพวกพี่ๆก็อาจจะให้ข้อมูล
การแข่งขันกันเนี่ยต้นทุนสำคัญไหม ถ้าเราจะมีสระน้ำอยู่หนึ่งสระ วิธีการหาปลา บางคนก็ใช้สะดุ้งดึงเอามันก็ครับผู้ลางคนก็ใส่วานแหผู้ไม่แหก็ใส่มืองุ้มเอาแต่ว่าลูกคนรวยเอารถเคสใหญ่ๆมาเอาสะดุ้งใหญ่ๆโจมบุบบุบได้เต็มหนอง ต้นทุนต่างกันไหมครับ เมื่อต้นทุนมันต่างกันผลลัพธ์หรือการแข่งขันทำให้เราแตกต่างไหม แตกต่างอย่าบอกว่าต้นทุนไม่เกี่ยว ต้นทุนเกี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่ว่ามันมีจุดสตาร์ท ที่เดียวกันใช่ไหม คุณต้องดูด้วยว่าพาหนะที่เขาไปเนี่ยมันไปด้วยรถอะไร ถูกไหมถูก มีกำแพงสูงเนี่ย มีกำแพงสูง บังไว้ มีเด็กคนหนึ่งสูง เท่าไหร่ครับห้าสิบเด็กคนหนึ่งสูงร้อยเซนเด็กคนหนึ่งสูงร้อยห้าสิบเซนแต่กำแพงสูงสองเมตรคือสองร้อยเซน รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจบอกว่าผมให้ความเท่าเทียมโดยผมให้กล่องมาคนละให้เท่ากันทุกคนเลยนะทุกคนได้ทุกกล่องนะได้กล่องทุกคนแต่กล่องนี้สูงแค่ห้าสิบเซน มันมีคนเดียวที่จะมองเห็นคือเด็กคนที่สูงร้อยห้าสิบ ไอ้สูงห้าสิบกว่าร้อยเห็นไหมครับ ได้รับความเท่าเทียมไหม เท่าเทียมเพราะมันได้ทุกกองแต่มันเป็นธรรมไหม ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าว่าอะไรครับ การบริหารจัดการของหน่วยงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ทั่วถึงนะ มันต้องดูว่าเขาขาดอะไร
สาเหตุคือปัญหาโรคระบาดนะคะ ซึ่ง ปัจจุบันมีการระบาดของโรค เอ เอฟ เอ เอส เอฟ นะคะในหมูทำให้หมูตายไป หก ล้านกว่าตัวในปีที่แล้วนะคะ
ทำนาประมาณ แปดจุดสี่สี่สอง ล้านไร่ พื้นที่เก็บเกี่ยว แปดจุดสองเจ็ดห้า ล้านไร่ ผลผลิต อ่าได้ สี่จุดเก้าเก้าศูนย์ ล้านตัน แล้วก็ผลผลิตต่อไร่นะคะได้ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
ซึ่งจากข้าวในตลาดโลกมีมากนะคะ โดยมีมีมากแล้วก็มีประเทศคู่แข่งเป็นประเทศเวียดนามนะคะทำให้ราคาข้าว ของเรานะคะ มีราคาที่ลดลงค่อนข้างมากนะคะทำให้ราคาไทยทำให้ราคาข้าวไทยของเรานะคะไม่สามารถแข่งขันได้ค่ะ
ผู้ที่กระทำความผิด ฐานเหล่านี้นะครับผมถ้าเป็นผู้บริถ้าเป็นผู้จำหน่ายนะครับผม ก็จะมีความผิดฐานฉ้อโกงมาตรา สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับผู้ใด ปกปิดข้อความอันเป็นเท็จ นะครับผมจะมีโทษ จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับผมหรือ
แต่แล้วไอ้ตรงนี้คือต้นเหตุเราถ้าเราไม่สามารถหรือแม้แต่รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราปลายเหตุทั้งนั้นถ้าเราปลายเหตุเราจะทำไม่ยากหรอก กลุ่มของเรานี่กี่คน เห็นเขาขายลอตเตอรี่มันเกินอยู่แล้วล่ะ แจ้ง ตำรวจทุกคน กลุ่มนี้สัก ร้อยคนขาย เป็นเรื่องที่ฮือฮาในระดับประเทศเดี๋ยว ฝ่ายที่มีอำนาจคงจะต้องมาช่วยกันจัดการแน่ใจไหมครับ ที่น้องบอกว่าสามารถแจ้งจับได้อยู่แล้วถามหน่อยว่าที่ไหนขายแปดสิบบาทที่เดินขายไม่มี
ได้โควต้าสลากมา ปรากฏว่าได้มาราคานี้แหละแล้วมันมีคนรับซื้อโดยไม่ต้องเหนื่อยไปเร่ขายเลยเอาไหม ได้กำไรใบละห้าบาทสิบบาท ขายเหมายกแผงมีคนขายนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเดินให้เหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นพอรับซื้อมาแบบนี้นะครับ คนที่รับโควต้ามาไปขายต่อได้กำไรราคามันถีบสูงขึ้น มีกลุ่มที่ จะเอาไปขายต่อก็ต้องมาซื้อในราคาที่มันถีบตัวสูงขึ้นแบบนี้นะครับพอมาถึงลูกค้าในพื้นที่พี่น้องประชาชนเราเนี่ยราคามันก็เลยยืนพื้นมาแบบนี้นี่คือปัญหาง่ายๆที่ที่เห็นแล้วว่ามันมันสูงมาตั้งแต่ต้นทางแล้ว นะครับ
พี่เอกก็จะพูดถึงทรัพยากรที่ประเทศไทยของเรามี แล้วก็พูดถึงว่าทำไม ในเมื่อเรามีทรัพยากรที่ดีแล้วทำไมมันถึงส่งผลกระทบว่าทำไมประเทศไทยของเราทำไมไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นแล้วก็ทำไมประเทศไทยเราถึงอยู่ในจุดเดิมค่ะ
สิ่งที่เรากำลังชวนน้องๆมาทำวันนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่เรากำลังชวนน้องๆมาทำวันนี้เนี่ยคล้ายๆกับการมาทำอะไรฮะ มาทำอะไรฮะ มาทำถนน ถนนเส้นหน้าศูนย์ประชุมแก่งเรือจานเนี่ยจากสารคามไปบรบือเนี่ยใช้คนทำไม่ถึงห้าสิบคนนะครับประมาณสักยี่สิบสามสิบคนบวกกับเครื่องจักร แต่น้องรู้ไหมว่าปริมาณรถที่วิ่งต่อวันเนี่ย วันละหลายหมื่นคันนะครับ คนทำไม่เท่าไหร่นะคนทำไม่กี่คนนะแต่คนได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาทำเนี่ยวันละหลายหมื่นคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยกำลังอยู่ในสถานะของเนี่ยครับ คนทำถนน เป็นไปไม่ได้ที่จะให้คนทุกคนลุกขึ้นมาทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะต่างคนต่างมีภาระ แต่ถ้าเรามองในมิติภาระอย่างเดียวนี่ มันจะไม่มีใครมาเหลียวแลสังคมเลยถูกไหมครับ อ้าวใช่ไหมเราก็ต้องดูแลครอบครัวเราก็ต้องทำมาหากินต้องใช้หนี้ใช้สิน ทำไมต้องเจียดเวลาบางอย่างเนี่ยมาทำเรื่องนี้ทำไมฉันต้องมาทำกิจกรรมล่ะทั้งที่ถ้าฉันมีเวลาว่างฉันไปดูหนังกับแฟนไม่ดีกว่าเหรอฉันไปเที่ยวกับแฟนไม่ดีกว่าเหรอ แต่มันก็ต้องมีคนบางคนลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้คนอีกหลายสิบหลายหมื่นหลายพันคนได้ใช้ประโยชน์ในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นอิฐก้อนแรก ไม่ใช่แค่ว่าลงมือก่อนนะครับ การที่เรามาเป็นอิฐก้อนแรกไม่ใช่แค่ลงมือทำก่อนเพื่อนแต่หมายถึงว่าเราต้องเสียสละตัวเองถูกทับลงไปใต้ดินนะ มองเห็นไหมคนอื่นมองเห็นไหม ไม่เห็นนะ คนอื่นมองไม่เห็นในสิ่งที่เราทำนะครับแต่คนที่จะเห็นก็คือคนที่มาทำหลังจากเรารุ่นที่สี่ที่ห้าที่หกมันโชว์ขึ้นมาเป็นกำแพงแล้วไอ้ที่เป็นรุ่นแรกๆที่มาทำมองไม่เห็นนะ คล้ายๆกับเราไม่ได้ทำแต่ในความเป็นจริงสำคัญไหม สำคัญมาก อันนี้เป็นวิธีการที่สำคัญภาพนี้สะท้อนวิธีความคิดที่ดีที่สุดครับ น้องดูภาพนี้สะท้อนวิธีคิดนี้ได้ดีสุด เสานี้วุ่นวายไหม สายไฟเนี่ยยุ่งมากไหม ถ้าสมมุติว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันคือเสาไฟเสานี้เนี่ย ถ้าคนทั่วไปมองคือว่าเออมันก็ยากแท้ ยุคหันกับมีหมองทุจริตที่นี่กับทุจริตมองนี่ก็ชอบโกงมองนี่ก็ชอบโกงเขาไปเกี่ยวของเขาก็ดีขาเขาก็ดียิ่งเพราะไม่มีผลประโยชน์ถ้าต่างคนต่างคิดอย่างนี้มีใครอยากจะเข้ามาแก้ไขไหมครับ ไม่มี แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเอ้ยฉันตั้งใจจะมาทำอ่ะเราอาจจะไม่ไปเริ่มตรงจุดที่มันอันตรายมากเช่น ยาบ้าก็ไม่จำเป็นต้องไปเฝ้ามองว่าเขาส่งยาบ้าที่ไหนไม่ต้องไปจับจ้องเผื่อเขายิงมาเราก็เริ่มต้นจากการเป็นแกนนำการเฝ้าระวังการให้ข้อมูลกับเพื่อนเราก็เริ่มจากสายไฟที่มันอยู่นอกสุดก็ได้ถูกไหมครับ สายไฟที่มันอยู่นอกสุดอะไรที่มันทำง่ายๆ แต่ไม่ว่าจะเริ่มทำง่ายหรือทำยากแต่สิ่งที่มันแตกต่างคือมันมีคนบางคนลุกขึ้นมาทำแล้วนี่คือสิ่งที่มันแตกต่าง แต่ถ้าวันหนึ่งสังคมเรามองว่าสายไฟนี้มันยุ่งยากทำไม่ได้หรอกมันเหนื่อยมันทำไม่ได้แน่นอนหรอก มันจะเป็นยังไงครับสายไฟมันจะมากขึ้นหรือน้อยลง เราจะรอให้สายไฟมันผุพังไปเลยได้ไหม สังคมเราจะเป็นยังไงถูกไหมครับนี่คือประเด็นปัญหานี่คือสิ่งที่อยากจะเล่าพวกเราฟังว่าทำไมต้องมีคนบางคนลุกขึ้นมาทำอะไรก่อน